ตอนนี้ก็หว่านได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ปีนี้มีการแช่เม็ดข้าวลีบออก เหลือแต่เม็ดตรงๆ แล้วก็มีการแช่น้ำส้มควันไม้นำนะครับ นี่ มีแต่เม็ดตรงๆ เลยครับ นะครับ หว่านไปนำ หอมกลิ่นควันไฟอ่อนๆ ไปนำครับ บ่มีฝุ่น บ่เข้าฮูดัง บ่เกิดมลพิษต่อตัวเองนะครับ ก็มีลูกน้องมาเฝ้าอยู่ เฮ็ดข้าวให้เพิ่นกินนำ มีประโยชน์อย่างเดียวคือว่าเป็นหมู่เพิ่นเกิดมาอยู่นำก็เลยต้องได้ดูแลแหละครับ แบ็กกี้ แบ็กกี้ ดำ ชื่อภาษาไทยว่าดำนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษว่าแบ็กกี้ มึน บอกกับพอได้อยู่ คันเฮ็ดผิดนี่ คันตีก็หมอบลง ตีก็ตายซื่อๆ พุ้นน่ะ เพิ่นน่ะ แบ็กกี้ นี่ดู รูปหล่อบ่ แต่ว่าก็ยังเป็นลูกน้องพี่ถุงอยู่นะครับ เอ้ย เพิ่นน่ะ จักความเด้อนี่ เอาละ บอย เอาละ เอาละ มึง เดี๋ยวไป เอ้ย เข้าตาดินไหม เดี๋ยว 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 โอ้ เดี๋ยวเข้าไปหว่านข้าวซอยหญ้ามึงกัน อู้